มีคนพูดถึงอยู่ว่าเออเอ๊ะช่วงนี้มนต์สิทธิ์ตกอับไม่ถือเนี่ยถ้าเขาได้พูดเขาคงสบายใจปล่อยเขาไปเลขหรือหวยหรือลอตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ในสมองผมงวดไหนไม่ได้ซื้อเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ ผมอยากจะให้โอกาสเด็กเด็กประมาณ ห้าหก คนผู้ชายหมดไม่ใช่พี่เลี้ยงไว้กินเหรอผมไม่คิดอย่างนั้นหรอกครับแต่คุณคิดสกปรกเอง โอ้ปีนี้อายุเยอะแล้วนะอายุห้าห้าสิบแปดแล้วนะหวยออกไปแล้วเรียบร้อยแต่งวดนี้อาจจะออกอีกอะอายุมากขึ้นมากขึ้นรู้สึกว่าเออร่างกายมันไม่เหมือนเดิมไงเวลาเราวิ่งเราเดินน้ำเสียงเหมือนเดิมเหมือนเดิมอาจจะนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงกับว่าโอ้โหแย่ ไหล่นี้อย่าให้ใคร มากอดมือนี้อย่าให้ใคร มาจับ หน้าผากนี้อย่าให้ใคร มาจูบแก้มนี้อย่าให้ใคร ลูบคลำอันนี้คือลูกคอมนต์สิทธิ์ คำสร้อยเนี่ยไม่เหมือนเป็นเป็นตอนหนุ่มๆมันจะพลิ้วนะครับ ผมรีวิวทุเรียนบ้างรีวิวปลาร้าบ้างแล้วก็แจ่วบองบ้างปลาสลิดบ้างอุ้ยรีวิวหลาย เยอะอะไรอะไรเราก็คว้าไว้ก่อนจะมากหรือจะน้อยเราก็คว้าไว้ก่อนมีมีคนพูดถึงอยู่ว่าเออเอ๊ะช่วงนี้มนต์สิทธิ์ตกอับไหมเห็นไปรีวิวแม้กระทั่งทุเรียนอะไรประมาณนี้ทุเรียนแพงนะเว้ยผมว่างี้ <laughs> ทุเรียนแพงนะจะมาว่าตกอับได้ไงอ่ะบางคนเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเห็นมนต์สิทธิ์อ่ะมนต์สิทธิ์นี่ตุ้งติ้งเหมือนกระเทยอ่ะขอบคุณมากครับอย่างนี้ขอบคุณมากไม่ถือเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ถือถ้าเขาได้พูดเขาคงสบายใจนะ <laughs> ก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างนี้ คนมันชอบนี่มันก็มีความคิดไม่ว่าฉันและเธอมันมีความคิดว่าสักวันฉันต้องถูกรางวัลที่สองรางวัลที่สามหรือรางวัลที่หนึ่งฉันจะต้องได้เงินเป็นก้อนคือความฝันของคนไทยมันเป็นอย่างนี้แหละไม่ว่าใครมันคิดอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละเลขหรือหวยหรือลอตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ในสมองผมอยู่ในใจผมตั้งแต่ผมอายุ เจ็ดแปด ขวบพ่อแม่ใช้ให้ไปซื้อเลขซื้อแน่บาทคูณบาทอย่างนี้ห้าสิบสตางค์คูณห้าสิบสตางค์ตัวเลขก็เลยอยู่ในผมอยู่ตลอดแต่ไม่ใช่ว่าผมเพิ่งเล่นโอ้โหเป็นนักร้องสิมึงมีเงินเยอะมึงซื้อไม่ใช่ผมซื้อลอตเตอรี่แต่ผมเป็นเด็กเสิร์ฟงวดไหนไม่ได้ซื้อเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะจอดจอดจอดลอตเตอรี่ยังไงยังไงจอดจอดรถจอดก็ลงไปเลือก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 ซื้อนี่แหละมันประมาณว่าคันไม้คันมือแหละประมาณว่า อุ้ย วันนี้มันเหมือนคนหิวอะไรสักอย่างแหละประมาณคนติดเหล้าติดอะไรเขาหิวนั่นแหละผมก็เหมือนกันพอเห็นลอตเตอรี่ไม่ได้แวะปั๊มเนี่ยมีมีมีทุกปั๊มก็ซื้อทุกปั๊มก็ถูกนะถูกบ่อยมากถูกสามตัวหน้า สามตัวหลังสองตัวหลังอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งผมถูกรางวัลที่สามและรางวัลที่ห้าสองใบผมก็เคยถูก ผมอยากจะให้โอกาสเด็กว่ามันอยู่ในซอยเดียวกันนะพ่อแม่เขารายได้น้อยมันเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่เขาด้วยไปงานเนี่ยคนนี้มึงถือสูตรนะไอ้คนนี้ถือน้ำไว้นะข้างเวทีนะแล้วก็ไอ้คนนั้นเปิดแผ่นให้ร้องไอ้คนนั้นพอลงรถมาปุ๊บวิ่งไปหาเจ้าภาพว่าพี่มนต์สิทธิ์มาแล้วนะครับได้ละห้าร้อยนั้นพันหนึ่งอย่างนั้นมันก็ได้เก็บไว้เก็บไว้ก็เป็นใช้ของมันไม่ต้องไปขอพ่อแม่มีมีมีบอกว่าเด็กประมาณห้าหกคนผู้ชายหมดไม่ใช่พี่เลี้ยงไว้กินเหรอผมไม่คิดอย่างนั้นหรอกครับแต่คุณคิดสกปรกเองผมเป็นคนที่ดูแลเด็กให้มันมีเงินไปโรงเรียนมันไม่มีเงินมีทองเงี้ยจะให้เขาไปขโมยเหรอไปปล้นเหรอจะให้ไปขโมยเงินพ่อเงินแม่เอาขโมยมอเตอร์ไซค์ไปขายเหรอถ้าเป็นเนี่ยมันก็คงจะเฮ้ยอย่าไปใกล้นะเว้ยมนต์สิทธิ์เนี่ยน่ากลัวนะอย่าไปใกล้นะพ่อแม่เขาไม่กล้าให้มาใกล้ผมหรอกอันนี้พ่อแม่เขาอุ้ยไปเลยไปเลยไปทำงานกับพี่เขาได้ตังค์ผู้หญิงก็มีแต่ว่าพ่อแม่เขาไม่ให้ไปงานอย่างนี้ด้วยหรอกแต่ส่วนมากก็เออดูแลเวลาผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในซอยเนี่ยป้าป้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวสั่งกินเลยมีกี่คนล่ะห้าคนหกคนสั่งคนละถ้วยเลยไม่อิ่มสั่งได้นะเบิ้ลเลย ผมมีความสุขกับการที่ใช้ชีวิตทุกวันนี้นะเออเพื่อเพื่อแพรนู่นนี่นั่นคนในซอยเนี่ยใครขาดเหลืออะไรอย่างนี้วินมอเตอร์ไซค์ซื้อหรือยาชูกำลังกำลังให้เขานั่งวินมอเตอร์ไซค์ออกลงตรงนี้สิบบาทผมก็ให้ไปห้าสิบนั่งใกล้ๆนี่ให้เป็นร้อยก็ยังมีอะไรอย่างนี้หรือผู้เฒ่าผู้แก่เก็บขยะอยู่ผมมาเอ้ยลุงผมให้ไปหนึ่งร้อยป้าผมให้ไปหนึ่งร้อยเห็นเด็กแบบมอมแมมเหมือนจากเขาหิวนะเอาหนูเอาไปยี่สิบบาทเอาไปห้าสิบบาทเราทำดีนี่เราไม่ต้องไป โฆษณาให้คนรู้หรอกว่าโอ้ยฉันบริจาคสองล้านสามล้านเราให้เขาแล้วพลังของเขาแต่ละพลังนะมันจะเข้ามาหาเราเองเพราะว่าความสุขของเรามันอยู่ที่ใจด้วยแต่ผมไม่ไม่ไม่ซีเรียสเกี่ยวกับคนที่พูดให้ผมใครว่าอะไรผมผมก็เฉยๆเพราะว่าแค่เรื่องของเราเราก็หนักพอแล้วยังจะเอาเรื่องก็เล็กเข้ามาใส่ใจอย่าเลยยุ่งยุ่งเปล่าๆ